สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ คลิปที่จะแนะนำการลบล้างข้อมูล ขยะ จากที่เราเปิดเว็บไซต์ไว้นะที่ผ่านมานี่เราเปิดเว็บไซต์โน่นเว็บไซต์นี่ดูตรงโน้นดูตรงนี้ มันทำให้เกิดเป็นขยะหรือเป็น cache มากมาย วันนี้เราจะขอแนะนำการลบมันนะครับ โดยจุดเริ่มต้นให้คุณไปเข้าที่ Chrome นะครับ กดเข้าไปเลยครับที่ Chrome นะครับ มาดูกัน ขั้นตอนต่างๆนะ กดเข้า Chrome แล้วนะ มันจะเป็นอะไรก็ตามเรามากดที่นี่สามขีดนะครับ กดสามขีดขวามือบนนะครับสามขีดขวามือบน ลองแบ็กกลับไปดูนะทำให้อีกรอบหนึ่งนะ กด Chrome อ่ามันขึ้นหน้านี้ก็ช่างเขามันเรื่องเขา แต่เราจะมากดนี่สามจุดขวามือครับนะแล้วก็เลื่อนมาดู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 ที่การตั้งค่าเนี่ยการตั้งค่านะครับ จากสามจุดมาตั้งค่าครับเนี่ยกดการตั้งค่าเสร็จนะครับนะก็มาหาคำว่านะมาหาคำว่าอะไรคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์นะเรามาดูอ่านดูสิอุ้ย <laughs> นะการตั้งค่าเว็บไซต์นะอยู่ตรงไหนอ่านดินี่เจอแล้วครับเนี่ยเลื่อนมานะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ลองไปหาดูนะเกี่ยวกับการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ กดเข้าไปครับ เห็นไหมมาแล้วการตั้งค่าเว็บไซต์ เมื่อกดไปแล้วนะครับ มาหาเกี่ยวกับข้อมูลจัดเก็บนะครับ หาดูครับ เว็บไซต์แล้วเว็บไซต์ทั้งหมดคุกกี้ไม่เอาถ่ายรูปนะข้อมูลการจัดเก็บเห็นไหมมีไหมมีไหมมีไหมอืมนี่เจอแล้วครับนี่ <laughs> นะข้อมูลการจัดเก็บเห็นไหมเนี่ยอ่านดูครับ ข้อมูลที่จัดเก็บกดเข้าไปครับ มาแล้วครับเนี่ยนะเมื่อวันก่อนนั้นผมลบไปโอ้ยสามสี่หน้า วันนี้มีเท่าไหร่เนี่ยนะวันนี้มาแล้วยี่สิบเก้า เค หนึ่งจุดสี่ เค บี เนอะแล้วก็หนึ่งร้อยสิบหก บี นะหนึ่งร้อยสิบสี่ บี ยี่สิบเจ็ด บี นะให้มากดที่ไหนครับนี่นี่นี่ข้างล่างล้างข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับนะบางคนนะลองไปเลื่อนดูครับ มีไม่รู้กี่เว็บไซต์ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะโอเคกดเลยครับล้างข้อมูลทั้งหมดปึ๊บโอเคมันบอกล้างข้อมูลเว็บไซต์ไหมนะการดำเนินการนี้จะล้างข้อมูลและคุกกี้เว็บไซต์ต่างๆที่จะเก็บไว้รวมทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด เค บี โอเคยังไม่มากเท่าไหร่คุณจะออกจากระบบทุกเว็บไซต์ระบบจะล้างข้อมูลออฟไลน์ทั้งหมดโอเคตอบล้างครับกดเลย ไปแล้ว <laughs> ไฟล์ที่เก็บบันทึกไว้จะปรากฏที่นี่อ่าไม่ขึ้นแล้ว นะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลที่จัดเก็บเนาะ นะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะก็ถือว่าการทำงานตรงนี้ได้เสร็จสิ้นเกี่ยวกับการลบล้างข้อมูลขยะจากเว็บไซต์ที่เรา เปิดไว้นะครับ ลองไปดูครับ ลองไปทำตาม ถ้าเห็นว่าดีก็กดติดตามช่อง a two p tv เพื่อจะได้มีสิ่งดีๆ มานำเสนอต่อพวกเรากันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ